ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับพี่น้องกะ วันนี้กลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับพี่น้องสูตรนี้ก็เป็นสูตรวัดใจนะครับ2ตัวเด่นนะครับพี่น้องเนาะในโค้งสุดท้ายนะครับผม กะเสียงอาจจะดังจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเนาะก็เป็นเวลาเบรกที่โรงงานนะครับที่บริษัทนะครับเนาะบ่าวหลองก็เอาแนวทางมาฝากนะครับผม ครับพี่น้องก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะ ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ แนวทางนะครับแนวทาง บ่าวหลองกะ ให้เด่น 1 เด่น 4 นะครับรูด4นะครับพี่น้องเนาะนะครับผลฮานอยเมื่อวานเนี่ยก็ออก 409 กับ 44 นะครับแล้วก็ 507 กับ 75 นะครับ แล้วก็ 869 กับ 42 นะครับเนาะนะครับ กลับมาเบิ่งบ่าวหลองนะครับให้เด่น 1 1 นี้น่าจะหลุดไปนะครับพี่น้องเมื่อวานเนี่ยบ่มี 1 เลยนะครับเนาะเมื่อวานนี่1หลุดไปเนาะ ส่วนเด่น 4รูด4นะครับพี่น้องกลับมาเข้านอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษนะครับ 44 ส่วน 09 นี่หลุดไปเนาะ นะครับเข้า 44 ตรงๆเลยนะครับตัวเด่นบ่าวหลอง นะครับ ส่วน 07 กับ 75 นี่หลุดไปนะครับพี่น้องปกติเนาะ นะครับผม ส่วนนอย VIP 69 กับ 42 กะมาเข้า 42 ตรงๆอีกแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่เนาะนะครับผม กะสรุปแล้วกับเมื่อวานในสูตรนี้นี่เข้า2นอยนะครับน้องพิเศษกับ VIP เนาะ 44 กับ 42 นะครับผม ครับพี่น้องก็เดี๋ยวเรามาติดตาม งวดประจำวันที่ 14 เลยนะครับเนาะเมื่อวานใน 13 นะครับเนาะ วันนี้ก็ 14 ต่อ นะครับผม แต่ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเสียงอาจจะดังนะครับ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นที่บ่าวหลองซีให้นะครับก็มี เด่น 9 เด่น 1 นะครับ รูด 1 นะครับเนาะพี่น้องเด่น 9 เด่น 1 รูด 1 นะครับ ส่วน 2 ตัวจับคู่นะครับพี่น้อง ก็จะมี 93 นะครับ 92 96 91 นะครับพี่น้อง 4 คู่นะครับผมวันนี้ ส่วน 1 นะครับก็จะมี 12 13 16 17 นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ สูตรวัดใจ 2 ตัวเด่นนะครับพี่น้อง ครับผม กะส่วนตัวเด่นนะครับ ที่บ่าวหลองมักนะครับ มื้อนี้บ่าวหลองก็บ่ได้ให้ 3 ตัวเด้อครับ ให้แค่ 2 ตัวเนาะ ส่วนตัวเด่นที่บ่าวหลองมักก็จะมีนะครับ 96 96 เนาะ แล้วก็ 91 นะครับ ส่วน 1 เนี่ยบ่าวหลองมัก 16 16 กับ 17 นะครับเนาะพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักที่บ่าวหลองจับคู่ให้ก็ลองเอาตัวเด่น ตัวรูดนี่ไปจับคู่เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ ครับผม สำหรับก่อนออกไปนะครับ กะบ่าวหลองก็ขอกำลังใจเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กะบ่าวหลองก็สิได้มีแรงใจนะครับ FC กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ น้าๆ ทุกคน FC ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีโชคลาภกันเด้อครับผม กราบสวัสดีครับ